นี่ก็เป็นอีกครั้งมีเซเลบริตี้มาจริงๆ ไม่ได้มาเอาคอนเทนต์ เจอเขาเลยครับหนุ่มโสดคนต่อไป
สเปคดูแบบข้างนอก bad bad นิดนึง
ระวังผิดหวังนะครับเรื่อง bad นี่
หนูพร้อมที่จะมีสองร่างให้เขาร่างที่เป็นผู้ใหญ่และก็ร่างที่เป็นเด็กไปเล่นกับลูกเขา
บ้านนี้เราบอกไว้แล้วว่าเป็นบ้านของลูกชายสิ่งแวดล้อมทั้งหมดก็คือให้เขารู้สึกพ่อแม่ก็คือเป็นพ่อแม่อะไรแบบนี้
มันน่ารักมากๆกับการมาหาเพื่อนอีกคนนึงเข้าไปอยู่ในครอบครัวด้วยกัน
พ่อแม่หนูก็เลิกกันอะ หนูรู้สึกว่าแบบ ทำไมเขาถึงแบบ โอ๊ย มันดูเป็นครอบครัวที่แบบ successful มากเลยแบบทุกๆอย่างอะแบบ เขาทำหน้าที่พ่อแม่ได้ดีมากๆอะ
ขอเชิญพบกับมหาอำนาจแห่งความโสดน้าเน็กเกษมสวัสดิ์ปาลกวงศ์ณอยุธยา และปรมาจารย์ด้านความรักที่ยังคงตามหารักแท้ให้ตัวเองต้นหอม ศกุนตลาเทียนไพโรจน์
น่ารักดิ
สงสัยว่าจะหยุดตอนไหน
ตอนที่ทัก
ซาวหยุดแล้วยังไม่หยุด โอเคต้อนรับเพื่อเข้าสู่ เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ 2023 ครับ ซัมเมอร์กลางปีแบบนี้บรรยากาศก็ต้องสดใสธรรมดาและแน่นอนสาวโสดคนใหม่อยู่กับเราครับ
น้องเจนี่
และ Love Guru ของเราในวันนี้นะฮะก็เรียกว่าเป็นสายบุญอันเป็นที่รักของคนทั้งวงการบันเทิง
เป็นโลโก้ของคนดีเลย เวลาคุยอะไรหยาบคายมาถ้าหันมาเจอหน้าเขาสวิชเลย
ทางนั้นคนดีทางนี้
คน
ทางนั้นคนดีทางนี้
คน อะไรอ่ะนะ
ไม่รู้เหมือนกันเล่นไปเรื่อย
เขาดีมาก
ยืนด้วยแล้วเขินในความเลวเลยยืนด้วยแล้วรู้สึกบาปหนาเตะขึ้นมาทันที
เลวเลยเราเลวได้เลย
Love Guru ของเราเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณกิ๊กมยุรินทร์
คือแนะนำซะจนแบบว่าจะยืนท่าอื่นไม่ได้ค่ะต้องมาท่านี้
โอเคทางนี้
คนดี
ทางนู้น
คนเลว
ดี
ดีนิด
ดี
ปกติเนี่ยคุณกิ๊กมยุรินทร์เนี่ยก็ให้เกียรติมาเป็น Love Guru หลายครั้งแต่ครั้งนี้พิเศษมากๆเพราะว่านอกจากจะมาดูแลสาวๆแล้วอาจจะมีธรรมะมีบุญมาฝากกันหนุ่มโสดวันนี้นี่บอกเลยว่าพี่กิ๊กมยุรินทร์เนี่ยขอมาเองเลย
สายเดียวกันค่ะ
สายเดียวกันเลย
สายเดียวกันเป็นแบบ daddy ดูดี
เคยทำงานด้วยกัน แล้วคือเขาเป็นแบบสายบุญน่ะ แล้วเป็นคนใจกว้าง ไม่รู้สินะคือพี่กิ๊กก็ไม่ได้อยากมีครอบครัวแต่สมมติถ้าอยากมีครอบครัวเขาก็เป็นคนน่ารักคนนึงนะ
แสดงว่าก็เป็นคนในวงการบันเทิงเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
วันนี้เขาตั้งใจมาหาคู่จริงจังหรือแค่มาเอาคอนเทนต์เฉยๆ
หรือเปล่า
คุยกันเมื่อสักครู่ก็หาอยู่นะ แต่เขาบอกว่าส่วนใหญ่ที่เข้ามาแล้วต้องจากกันไปเพราะเหมือนกับว่า เขาอาจจะรับในสิ่งที่เขามีข้อจำกัดไม่ได้อะไรประมาณนี้
พี่กิ๊กมยุรินฮะก่อนที่จะเจอกับหนุ่มโสดซึ่งวันนี้พี่กิ๊กมยุรินบอกแล้วว่าขอมาดูแลคนนี้เองเลย มีอะไรจะแนะนำสาวๆก่อนไหมครับ
พี่อยากจะบอกว่าพี่ฝากเพื่อนพี่คนนี้ด้วยนะคะ เขาเป็นคนน่ารักมากๆคือแบบเราอยู่กองถ่ายด้วยกันเราคุยกันบ่อยแล้วพี่รู้สึกว่าเขาพร้อมที่จะดูแลคนที่โชคดีในวันนี้จริงๆนะเขาจริงจังนะ
โอ้
เอาละฮะเพราะนั้นเลิฟกูรูประจำที่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ตลอด10 กว่าปีของ Take Me Out Thailand เนี่ยมีเซเลบริตี้มาเป็นหนุ่มโสดหลายครั้งเหมือนกันนี่ก็เป็นอีกครั้งแล้วก็ยืนยันเลยว่ามาจริงๆไม่ได้มาเล่นๆไม่ได้มาเอาคอนเทนต์เพราะนั้นเจอเขาแล้วครับหนุ่มโสดคนต่อไป
When you're kissing my neck and grabbing my leg, pushing me backwards into your bed, baby you are all I need, but I don't wanna dive too deep, so I pick up my clothes and be on my way. Leave you a note saying I can't stay. Baby you are all I need, but I don't wanna dive too deep, too deep. I think I learned my lesson. You can't love somebody else until you're loving yourself. I need some direction before we dive into these sheets. Maybe on another day I'd encourage you to make me stay, but baby, I'm just trying to numb my brain and wrap my head around this whole thing. When you're kissing my neck and grabbing my leg, pushing me backwards into your bed, baby, you are all I need, but I don't wanna dive too deep, so I pick up
ว้าว
ว้าว
เอาจริงๆแล้วคุณผู้ชมรู้จักกันทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับแต่โดยกติกาของ Take Me Out Thailand
ครับ
อยู่ตรงนี้ต้องแนะนำตัวด้วยตัวเองครับเราจะถือว่าเราจะไม่นับว่าใครเป็นใครมาจากไหนเลยเพราะฉะนั้นถามหนุ่มโสดก่อน
ครับผม
มองไปที่สาวโสด30 คนและหนุ่มโสดรู้สึกยังไงครับวันนี้
ผมว่าเป็นวันแรกในชีวิตที่ผมตื่นเต้นที่สุด
ครับ
<laughs> แล้วก็คงต้องให้น้าสอนนะครับ
ค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันนะฮะ
เดี๋ยวหอมขออนุญาตจับหัวใจหน่อยค่ะพี่เอตื่นเต้นแค่ไหน
มาก
โอเคเพราะนั้นถ้าหนุ่มโสดพร้อมแล้วแนะนำตัวให้สาวๆรู้จักเลยครับ
ครับสวัสดีครับ พศิน เรืองวุฒินะครับชื่อเล่นชื่อเอครับบางคนก็เรียก daddy นะครับ daddy ที่ไม่ได้แปลว่าพ่อแต่ถ้าหนูเปิดไฟไว้รอหนูจะรู้ว่า ของดีครับ
ต้อนรับกันอย่างเป็นทางการครับพี่เอ พศิน
ครับ
ย้ำอีกทีว่านี่ไม่ได้มาเพื่อเป็นคอนเทนต์อะไรเลยเพราะว่าพี่เอ พศินเนี่ยเคยลง หาคู่ใน
จริงๆเหรอ
ในแพลตฟอร์มหาคู่จริงๆเลยเล่าให้ฟัง
จริงๆแล้วเนี่ย
ดูภาพกันก่อนดูภาพกัน
อยู่ในเพจนี้มานานแล้ว
เพจแม่สื่อแม่ชักเหรอคะ
ใช่ก็รู้จักกับเจ้าของเพจแล้วก็คุยว่ามันเป็นเพจที่มีการแลกเปลี่ยนเรื่องของ relationship เรื่องความสัมพันธ์และวิธีคิดที่ดีแบบน้าเน็กเนี่ยอยู่ในนี้เต็มเลยคนที่ประสบการณ์ในชีวิตอะไรเงี้ยเราก็ไปแชร์กัน แล้วก็มันมีเรื่องของคนที่โสดและไม่มีความสุขอ่ะผมก็เลยไปแชร์ว่าเอ้ยเราต้องคิดยังไงทำยังไงเพราะความรักมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆมันไม่ใช่เกมแต่ว่าเราสามารถมีความสุขกับความโสดได้หรือไม่โสดก็มีโอกาสที่จะไม่โสดได้
แสดงว่าวันนี้ ใครบางคนอาจจะเป็นคนที่พี่เอตามหาอยู่หรืออาจจะไม่ใช่เลยก็สุดแท้แต่พี่กิ๊กมยุรินทร์ฮะพูดถึงหนุ่มโสดคนนี้หน่อยฮะ
คือเอเป็นคนที่กิ๊กคุยด้วยแล้วสบายใจค่ะเขาเป็นคนดีเป็นคนน่ารักอันนี้จากที่พี่กิ๊กประสบเองนะคะก็เลยอยากจะบอกว่าอย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่ว่าเขามาจริงๆนะก็เลยอยากจะฝากน้องๆช่วยลองดูแล้วก็พิจารณาดูว่าเขาเนี่ยมีประวัติหรือมีคุณสมบัติที่เหมาะกับน้องๆบ้างหรือเปล่านะคะอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจปิดไฟนะ
โอ้เชียร์ออกตัวเต็มที่เลยนะ Love Guru ของเราในวันนี้
เอาละพี่เอบอกว่าตื่นเต้นที่สุดในชีวิต
จริงๆครับ
เราสองคนจะบอกว่าเรื่องนี้มันยังเพิ่งเริ่มเท่านั้นเดี๋ยวมันจะตื่นเต้นกว่านี้อีกฮะจังหวะนี้เป็นอีกหนึ่งจังหวะสำคัญเอาละสาวๆชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้ แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ ยังไง เสียงเหมือนโดนยิงเสียงเหมือนโดนยิงปิ้วปิ้วเอาละฮะ ดับไป6คนเหลือ24คนจำนวนนี้พี่เอโอเคไหมฮะ
โอ้โหก็ยังเยอะอยู่ครับ
เยอะ เพราะสุดท้ายคุณต้องการคนเดียวเท่านั้น
ครับ
เราลองมาดูซิว่าเหตุแห่งการเปิดไฟดับไฟคืออะไรครับเริ่มต้นผมต้อนรับสาวโสดคนใหม่ก่อนนั่นคือเจนนี่ เจนนี่ต้อนรับสู่ เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ ครับ และเจนนี่ก็เริ่มต้นโดยการเปิดไฟไว้ด้วยผู้ชายคนนี้น่าสนใจยังไงครับ
สเปคดูแบบข้างนอกดูแบบ bad bad นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยชอบ
ทรง bad bad หน่อย
ใช่ค่ะอาจจะติดภาพเขาเป็นแบบเหมือนเล่นร้าย
ระวังผิดหวังนะครับเรื่อง bad เนี่ย
เอ้
ลุค bad bad
ลุค bad bad
ชัญญะ คุณเปิดไฟไว้
ก็คือต้องบอกว่าหนูก็เป็นคนที่ชอบดูละครมากๆเลย แล้วก็เห็นพี่เอเนี่ยตลอดเลย ได้ดูในบทบาทที่เป็นบทร้ายซะส่วนใหญ่ก็เลยอยากสัมผัสจริง ๆ ว่าตัวพี่เออ่ะเป็นยังไง เพราะว่าตอนนี้ยังไม่เคย
ว่าจะเลวเหมือนในละครไหม
ว่าจะแตกต่างไหม
นะก็แรงไป
จริงๆแล้วอ่ะชัดอ่ะเขาชอบผู้ชายเป็น sugar daddy อยู่แล้ว
ใช่แต่จริงๆอ่ะ limit เกิน แต่ก็มีความรู้สึกอยากรู้จักพี่เอให้มากกว่านี้ก่อนค่ะ ใช่
ยิ้มเลยอ่ะเลยจากยิ้มก็ยิ้มอย่าง
ยิ้มยิ้ม
ทางเธออย่างนี้สไตล์นี้ทางเธอ
เด
ทางเธออ๋ออย่างนั้นเอง แนนคุณดับไฟอ่ะ
หนูอาจจะเด็กเกินกว่าที่จะ support เขาได้ด้วย แล้วเขาหล่อเขา hot มากเลยเงี้ยหนูว่าหนูไม่ไหว ว่าหนูไม่ไหว
ไม่ไหว
รับไม่ไหวรับไม่ไหว
นี่หนูไม่ต้อง support พี่เลยนะ
ไม่หมายถึงเวลาคุยพูดคุยในความคิดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเรารู้สึกเราเด็กไปหน่อย
ใช่ค่ะ
แต่รุ่นใหญ่พอฟัดพอเหวี่ยงกันก็ไม่น่าดับไฟนะ
เหมือนน้องเลยค่ะคือแบบ ปลื้มพี่เอมากๆเนี่ยทรงนี้เลยที่หนูต้องการ ทรงนี้เลย
แล้วดับไฟทำไม
โอ้เหมือนพี่เออยู่ตรงนู้น สังคมด้วยค่ะ
เหมือนพี่เออยู่ตรงนู้น คือจิ้งจกตุ๊กแกแหละฮะหรือยังไง
ด้วยสังคมของหนูกับพี่เออะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต่างกันอะไรเงี้ย
ไม่ไหวพี่ก็เป็นดาราพี่ก็เป็นดารา
ใช่ค่ะอาจจะแบบว่าเข้าถึงพี่เอยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เอคงจะไปเที่ยวหมอลำกับเราลำบาก
ใช่ค่ะหนูชอบไปดูหมอลำหมอชิดถ้าตามไปหนูก็พร้อมที่จะเปิดใจนะคะ
เอาละ
ประมาณนี้
เชื่อว่าพี่เอเข้าใจแล้วล่ะครับ
ประมาณนี้
ดีใจแล้วที่ดับไฟ
ครับโอเคพี่เอเห็นเมื่อกี้อาจจะยังไม่ครบองค์ประกอบ
ครับ
มันจะต้องมีซาวชิงของน้องแนทด้วย music มา เอาละเอาละ ก่อนที่พี่เอจะตกใจไปมากกว่านี้ กับ Love Guru ก็มือทาบอกเลยตายแล้ว มาคราวก่อนยังไม่มีแบบนี้
ใช่ค่ะ
พัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับ
ชอบค่ะ
ชักพลูเอะอะหล่อนจะมารายการนี้เพื่อกดปุ่มนี้เล่นไม่ได้นะยะฉันยังไม่เห็นหล่อนเปิดไฟเลย ทำไมยังไง
หนูรู้สึกว่าหนูเด็กเกินไปสำหรับพี่เขาหนูรู้สึกว่าด้วยวัยที่มันห่างกันขนาดนี้ ทัศนคติบางอย่างมันอาจจะไปด้วยกันไม่ได้
อายุเท่าไหร่
22ค่ะ
อายุเท่าไหร่
22
22เขาไม่เห็นจะมีปัญหาเหมือนหล่อน
หนูชอบคนโตกว่าแต่แบบ limit แค่ไม่เกิน5 ปีใช่
โอเคแต่นิชาเปิดไฟ
ใช่ค่ะหนูพร้อมที่จะมีสองร่างให้เขาร่างที่เป็นผู้ใหญ่คอยให้คำปรึกษาให้กำลังใจแล้วก็ร่างที่เป็นเด็กไปเล่นกับลูกเขาได้ด้วย
เดี๋ยวใจเย็นฮะใจเย็น
ใจเย็นค่ะ
ใจเย็นนะใจเย็น
เราก็ตามหาแม่ของลูกเรารีบ
Love Guru ฮะ Love Guru เคลียร์เพื่อนคุณด้วยฮะ เพื่อนคุณถอดแว่นเดินใส่แล้วคุณเคลียร์เพื่อนคุณด้วย
แล้วเมื่อกี้นี้
เคลียร์เพื่อนคุณด้วย อ่ะน้ำเตยคุณเปิดไฟไว้
ก็ ดูอบอุ่นมากเลยค่ะ ตั้งแต่เห็นก็คือชอบผู้ชายที่ดูอบอุ่นอยู่แล้วด้วยค่ะ แล้วก็ยิ่งเป็นพี่เอด้วย ยิ่งแบบทวีคูณขึ้นไปเลยค่ะ
เดี๋ยวนะคุณไม่สบายเหรอฮะ คุณดูเพ้อด้วยพิษไข้ ออมสินคุณเปิดไฟไว้
ก็เห็นพี่กิ๊กบอกว่าพี่เอเขาเป็นสายธรรมะธรรมโม ซึ่งหนูก็เป็นคนสายธรรมะธรรมโมเหมือนกันอ่ะ
ทำบุญ
ฝ้ายคุณเปิดไฟไว้
ค่ะจริงๆก็เหมือนออมสินเลยค่ะฝ้ายก็เป็นแนวสายบุญเหมือนกันค่ะชอบทำบุญแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เจอวันนี้ค่ะ
โอเคสายบุญแบบนี้ต้องมีซาวมา แล้วหมาในวัดก็เห่าหอน
ดูไม่ค่อยบุญเลยดูเหมือน
มากันหมด
อ๋อจังหวะกรวดน้ำแล้วขาไปทับหางแมว
กัน
พลอยคุณเปิดไฟไว้
เขาแบบว่าดูอบอุ่นอะแค่ดูภายนอกยังดูอบอุ่นขนาดเนี้ยอยากรู้ว่าแบบถ้าจริงๆแล้วเขาจะเป็นอบอุ่นหน้าขนาดไหนค่ะ
โอเค
ขนาดนี้ข้างในอบอุ่นขนาดไหนน้องก็ถามพี่เอ
มันร้อน
เอาล่ะตอนนี้ดับไฟไป6คนไม่เป็นไรสนใจ24คนที่ยังเปิดไฟให้คุณอยู่นะครับ เราจะมาทำความรู้จักผู้ชายคนนี้ในมุมที่เราไม่ได้เห็นในหนังในละครนะฮะเรื่องราวของเขาเป็นยังไงสาวๆลองดู และดับไฟได้ทุกเมื่อครับ